สนับสนุนโดย Fresh Air Surround สุดยอดนวัตกรรมจากองค์การนาซากำจัดเชื้อโรคและเชื้อราในอากาศได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
สบายท้องสะอาดลำไส้ใช้ เอส เค เอส Capsule Detox ทุกวันก่อนนอน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ The Secret ค่ะ วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับเหมียววาทินีคุณาจิรกุล ผู้ดำเนินรายการแทนพิชาติหนึ่งวันนะคะสำหรับช่วงแรกของรายการเปิดมารับชมรายการสดๆแบบนี้นะคะ ก่อนอื่นเลย ต้องแนะนำช่องทางการติดต่อสื่อสารก่อนนะคะ คุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะตรวจสอบดวงชะตากับรายการของเราแบบสดๆผ่านทางช่องทาง เอส เอ็ม เอส นะคะ ง่ายๆเลยค่ะ สามารถทำได้โดยการพิมพ์ ชื่อวันเดือนปีเวลาเกิดของคุณนะคะ พร้อมทั้งคำถามนะคะ ส่งมาที่หมายเลข เอส เอ็ม เอส ค่ะ สี่หกสี่ สองเจ็ดแปดเจ็ด และแน่นอนนะคะ ช่วงท้ายของรายการนะคะ เราจะเปิดรับสายสดๆ ให้คุณผู้ชมทางบ้านโทรเข้ามาตรวจสอบดวงชะตาของคุณ ง่ายๆเลยค่ะ ช่วงท้ายรายการอดใจรอสักครู่เดียวนะคะ ที่หมายเลขโทรศัพท์เดิมค่ะ ศูนย์สอง ห้าห้าสี่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่ ถึง ห้า นะคะ และสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่ใช้งาน Facebook อยู่ก็อย่าลืมกดไลค์แฟนเพจรายการของเราด้วยนะคะ พิมพ์ไปเลย ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เดอะซีเคร็ต ที วี ค่ะ สามารถติดตามทุกข่าวสาร และก็ช่องทางการติดตามรายการของเราได้ด้วยนะคะ พิมพ์ข้อความทักทายกันเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมอยู่กับเหมียวนะคะ พร้อมกับกูรูด้านโหราศาสตร์ประจำรายการของเราในวันนี้นะคะ เรียกได้ว่าคุณผู้ชมจะได้พบกับอาจารย์ท่านเป็นครั้งแรกในรายการ The Secret ของเรานะคะ ต้องขอต้อนรับค่ะ อาจารย์เป็นหนึ่งผู้เชี่ยวชาญคัมภีร์ฮัจจัดค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเรามาอยู่กับอาจารย์เป็นหนึ่งนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยค่ะ เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่เราจะได้มาทำความรู้จักกับอาจารย์ พร้อมกับได้ทำความรู้จักกับศาสตร์ใหม่ ซึ่งคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านอาจจะเคยได้ยินมาบ้างนะคะ หรือว่าบางท่านยังไม่เคยรู้จักมาก่อนนะคะ กับคัมภีร์ฮัจจัดทีนี้ค่ะมาทำความรู้จักกับอาจารย์ก่อนนะคะ อาจารย์ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องศาสตร์นี้มานานแค่ไหนแล้วคะ
สามสิบ ปี
สามสิบ ปีนะคะ
ค่ะ
คัมภีร์ฮัจจัดคือศาสตร์เกี่ยวกับอะไรคะอาจารย์คะ
คัมภีร์ฮัจจัตเป็นคัมภีร์ที่ใช้สำหรับทำนายให้กับ ราชวงศ์ของอียิปต์นะคะ ไม่ได้ใช้ทำนายให้บุคคลทั่วไป
ค่ะ แสดงว่าสมัยก่อนเลยเนี่ยนะคะ เป็นการทำนายด้วยคัมภีร์ฮัจญัตเนี่ย คือจะต้องเป็นบุคคลชั้นสูงเท่านั้น
ใช่นะคะ
อืม
แล้วก็ผู้ทำนายจะเป็นนักบวชชั้นสูงเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
นักบวชชั้นเอ่อรองรองลงมาจะไม่ได้ไม่ได้ ถ้าเทียบของเราก็เหมือนกับพระสังฆราช
ค่ะ ค่ะ
นะคะ หรือว่า
อืม
รองพระสังฆราชเท่านั้นที่มีสิทธิ์ที่จะอ่านคัมภีร์นี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้พอเสร็จแล้วเนี่ยฟาโรห์หญิงฮัตเซปซุตท่านเป็นฟาโรห์ที่ เอ่อทำให้อียิปต์เนี่ยเจริญรุ่งเรืองที่สุด
ค่ะ
นะคะเขาเรียกว่ายุคทองของอียิปต์เนี่ย เอ่อท่านก็บอกว่าศาสตร์อันนี้ท่านก็กลัวจะสูญหาย เพราะว่าคนที่อ่านมีอ่านได้เพียงคนเดียว
ค่ะ
ใช่ไหมคะ ก็เลยให้จารึกไว้ที่วิหารเดนดาราเป็นวิหารที่จารึกสรรพวิชาทั้งหลาย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเกษตรวิทยาศาสตร์ดาราศาสตร์ เอ่อโหราศาสตร์แม้กระทั่งเอ่อ เชื่อไหมว่าอียิปต์มีไฟฟ้าใช้
สมัยนู้น
สมัยนั้นก็ยังจารึกไว้ที่เดนดารานะคะ
อืม ค่ะ
ทีนี้วิหารเดนดาราเนี่ยในกำในกำแพงด้านหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
คัมภีร์ฮัจญัตเป็นหนึ่งในวิชาโหราศาสตร์เท่านั้นนะคะ
ค่ะ
ซึ่งไม่ใช่ทั้งหมด
อ
อาจารย์ศึกืษามาแค่หนึ่งเดียวในในเป็นหมื่นๆอย่างของเขา
ม มีหลายอีกหลายส่วนเลยที่เจาะลึก
ใช่ไม่ว่าจะเป็นเจ็ดตัวเก้าฐานหรืออะไรเนี่ยมันมีลากลากมาจากตรงนั้นทั้งนั้นเลยนะคะค่ะ
ค่ะ นะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ คือศาสตร์ของที่อียิปต์เนี่ยนะคะ คืออาจารย์ศึกษามากว่า สามสิบปีแล้วนะคะ
ใช่ใช่
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าถามถึงประวัติความเป็นมาของศาสตร์นี้เนี่ยนะคะ คัมภีร์ฮัจญัตเนี่ยนะคะ โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นพันๆปี
ประมาณ ห้าพัน ปีเท่าที่มีจารึกไว้
อืม ค่ะ
ค่ะ
แล้วสามารถบอกอะไรเราได้บ้างคะอาจารย์
บอกได้ถึงเอ่อ กรรมเก่า
อืม
ทำไมเกิดมาคุณสวยแบบนี้
ดูกรรมได้ด้วย
ใช่
ค่ะ
บอกได้บอกได้ว่าวิธีแก้ไขในชีวิตของคุณจะต้องทำอะไรแบบไหน เพราะฉะนั้นก็ถึงใช้กับฟาโรห์เท่านั้นเช่น
อืม ค่ะ
มีปัญหาแบบนี้แบบนี้ในราชวงศ์นะคะ
ค่ะ
ใครจะทำให้ราชวงศ์นี้รุ่งเรือง
ค่ะ
ใครจะทำให้ ไปรบและชนะ
อ๋อ
อย่างนี้นะ
ค่ะ
ลูกเกิดมาเนี่ยลูกเยอะเหลือเกิน คนไหนที่จะทำให้ราชวงศ์นี้ต่อไปเรื่อยๆใช่
บอกถึงอนาคต ทำนายสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต คือเรียกได้ว่าคือคัมภีร์ฮัจญัตเนี่ยบอกเส้นทางการเดินทางของชีวิตได้หมดเลย
ใช่ อืมเขาบอกว่าคัมภีร์ฮัจญัตมีไว้สำหรับแก้ไขนะคะเพราะฉะนั้นคนที่จะดูคัมภีร์ฮัจญัตจะต้องเป็นคนที่
อืมค่ะ
เอ่อณเวลานี้มีปัญหาแล้วคุณต้องการรู้ว่าปัญหาของคุณเนี่ยคืออะไร
อืม
และคุณต้องการจะแก้ไขยังไง
ค่ะ อ๋อ เป็นคัมภีร์ที่บอกถึงการแก้ไขเพราะฉะนั้นเหมียวเชื่อว่าทุกคนเนี่ยชีวิตบางทีเนี่ยบางทีก็เกิดปัญหาบางทีมีทางตันที่ไม่มีคำตอบให้กับตัวเอง
ใช่ ใช่คิดไม่ออกใช่
นะคะ แต่ว่าคัมภีร์ฮัจญัตสามารถให้คำตอบได้
ใช่ ทุกคำถามนะคะ ท่านบอกว่าทุกคำถามมีคำตอบ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คุณจะถามคัมภีร์ฮัจญัตเดี๋ยวอาจารย์จะขอนิดนึง
ค่ะ
เอส เอ็มเอส
ค่ะ
นะคะ ถามอย่างชัดเจน เช่นว่า
ค่ะ
เอ่อจะถามเรื่องงานคุณบอกมาเลยว่าคุณจะไปสมัครงาน
อ๋อค่ะ
ใหม่ ในตำแหน่งอะไรนะคะ
ค่ะ ถามละเอียด
ได้หรือไม่เออถามอย่างละเอียดไม่ใช่
ขอละเอียดเจาะมาเลย
จะถามเรื่องงานอาจารย์ไม่ทราบว่าบางคนทำงานสามอย่างไม่ทราบว่าอะไรนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
หรือว่าจะถามเรื่องเงินเงินอะไรคะ
ค่ะ
เงินที่คุณจะได้มาจากการขายที่หรือโบนัสหรือเงินเดือนขึ้นถามมาเลยหนูจะได้เงินเดือนขึ้นไหมคะแค่เนี้ย
อ๋อ ค่ะ ถามเจาะจงกันมาเลยนะคะสำหรับวันนี้
ค่ะ อาจารย์ไม่เอาไม่เอาชื่อไม่เอานามสกุลไม่เอาวันเดือนปีเกิดใดๆทั้งสิ้นนะคะ
ค่ะขอคำถาม
ขอคำถามเท่านั้น
คำถามนะคะ
ค่ะ
แล้วก็
บางบางคนถาม
ค่ะ
ทำไมคุณแม่เดินไม่ได้คะอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ ก็สามารถบอกได้ เป็นกรรมที่เกิดขึ้น
ใช่ว่าเพราะอะไร
และแก้ไขได้อะไรแบบนี้
ใช่แล้วก็จะบอกว่าคุณไปแก้ไขแบบนี้แบบนี้นะแต่การแก้ไขนะคุณต้องตั้งใจจริงในการแก้ไม่ใช่ว่าอาจารย์บอกไปแล้วไม่เป็นไรค่ะอีกเจ็ดวันค่อยทำอีกสามเดือนค่อยปฏิบัติงี้ไม่ได้นะคะ
อื ม ค่ะ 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 ต้อง ต้องอยู่ในระยะเวลาที่อันสั้นที่ต้องแก้ไข
คือพออาจารย์บอกปุ๊บเนี่ยแล้วคุณทำได้เลย
ค่ะ
ถ้าทำได้เลยเมื่อไหร่จะเรียกว่าคือณเวลาเนี้ยเจ้ากรรมนายเวรคุณเขาบอกมาแล้วให้ทำแบบนี้
ค่ะ
เมื่อทำแล้วมันถึงจะได้ผลแต่ถ้าคุณเพิกเฉยไปก่อนไม่เป็นไรเดี๋ยวยังไม่ว่างยังไม่สะดวกยังเออเออก็รอไปก่อน
อืม รอก่อนไหมอะ <chuckles> ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอาจารย์แนะนำให้แก้ไขเนี่ยต้องภายในกี่วันคะ
ควรจะรีบทำให้เร็วที่สุด
ค่ะ ให้เร็วที่สุด
อ่าอย่าผลัดอย่าผลัด
นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านไหนที่กำลังมีปัญหาอยู่นะคะ และอยากจะหาคำตอบด้วยคัมภีร์ฮัทจัตนะคะ ก็สามารถส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาได้เลย แต่ขอเป็นคำถามที่เจาะจงนะคะ อาจจะบอกชื่อสั้นๆมาเท่านั้นเอง แล้วก็ปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นนะคะ ว่าคืออะไร อย่างเช่น ความรัก รักแบบไหน คือเลือกไม่ถูก หรือว่ามีอยู่แล้ว หรือว่าเขามีกิ๊กไหม หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขอแบบถามชัดเจนเรื่องของหน้าที่การงานการเงินนะคะ สามารถจริงๆแล้วถามได้ทุกเรื่องใช่ไหมคะ
ทุกเรื่องเลยค่ะ
บอกได้หมดเลย
เขาจะกลับมาไหมเขาเป็นคู่หนูหรือเปล่าแต่เขาเขาในที่นี้ต้องคนเดียวนะคะบางคนมีแฟนสามคนไม่รู้เขาไหนนะคะ
ค่ะ อืม เขาไหน
เขานั้นต้องคนเดียวบางทีเนี่ยตั้งใจจะถามคนนี้แต่แวบหนึ่งไปคิดถึงคนนู้นอาจารย์ก็ไม่รู้แล้วว่าคุณจะถามคนไหนกันแน่อะฮะมันอยู่ที่จิตของเราสื่อกันด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ จะค่ะ ก็จะส่งมา อื มนะคะ ค่ะ ยังไงก็ตั้งจิตแล้วก็ตั้งคำถามของคุณนะคะ ส่งมาเลย เอส เอ็ม เอส วันนี้นะคะ วันนี้คุณผู้ชมได้พบกับอาจารย์เป็นหนึ่งเป็นครั้งแรกนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะไม่อยากให้พลาด ส่งเข้ามาพูดคุยผ่านทาง เอส เอ็ม เอส ของเราเยอะๆนะคะ สี่หกสี่สองเจ็ดแปดเจ็ด และเดี๋ยวช่วงท้ายรายการเราจะมาตอบคำถามทาง เอส เอ็ม เอส แล้วก็พร้อมทั้งรับสายอย่างแน่นอนนะคะ ทีนี้ค่ะอาจารย์คะ อาจารย์ศึกษามาเนี่ยนะคะ ศึกษาที่ประเทศไหนคะอาจารย์คะ
เอาแบบเอาแบบเป็นรูปธรรมของอาจารย์เองนะคะอาจารย์ศึกษาโดยไม่รู้เหมือนกันว่าท่านเลือกเราท่านใช้คำว่า
ค่ะ อื ม
เอ่อเราเลือกเจ้าให้เจ้าเป็นโอษฐ์แห่งเราท่านใช้คำพูดอย่างนี้
อ๋อค่ะ
ตอนนั้นอาจารย์เนี่ย เอ่อฟองสบู่แตกยุคแรกเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เลยไปปฏิบัติธรรม
ค่ะ
เสร็จแล้วพอปฏิบัติธรรมเนี่ยท่านก็มาในสมาธิอาจารย์ก็คิดว่าสงสัยฉันนั่งสมาธิมากแล้วหลับฝันไป <laughs> นะคะ
<chuckles>
แต่ว่าตื่นมามันก็มีมีที่เราจดจดจดเอาไว้ว่านี่คืออะไรนี่คืออะไร
ค่ะ เหมือนในฝันเลย แต่จริงๆคือจดจริงๆมีจริงๆ
เหมือนเราฝันแต่ว่ามันมีกระดาษจดใช่
<chuckles> ค่ะ
เจ็ดวันมาอย่างเงี้ยค่ะ ทุกวันทุกวัน
ค่ะ
เสร็จแล้วอาจารย์ก็ เอ๊ะฟาโรห์หญิงฮัตเซปซุสมันมีตัวตนจริงหรือเปล่าหรือเราฝันไป
เราจดองค์เทพใช่ไหมคะอาจารย์
จดไว้หมดเลยองค์เทพอะไรต่ออะไรจดไว้แล้วก็มีจริงไหมนะ อาจารย์ก็ด้วยความที่เป็นคนรู้อะไรต้องรู้ให้ได้
ค่ะ
ไปนี่เลยค่ะ หอสมุดแห่งชาติ
ค่ะ
ไปค้นเลยว่าฟาโรห์หญิงฮัตเซปซุสมีไหมมีตัวตนไหม ปรากฏว่ามีจริง
อืม ค่ะ
นะคะ พอมีจริงปุ๊บอยู่ในยุคไหนอะไรยังไงมีอะไรยังไงบ้างนะคะแต่สิ่งที่เรารู้จากจากประวัติศาสตร์คือฝรั่งเขียน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กับเราคุยเองนึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นเราคุยเองกับท่านเนี่ยเราจะชัดเจนกว่า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นประวัติศาสตร์ที่เขามีมาเนี่ยตามตามที่ฝรั่งเขียนนะมันจะเหมือนเขาเขียนตามวัฒนธรรมของเขาอ่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่ไม่ตรงสักเท่าไหร่แต่ช่างมันเถอะ
ค่ะ อืม
เพราะว่ามันก็เป็นความรู้ทั่ว ๆ ไป
ค่ะ
นะคะ
ก็ศึกษาไว้เป็นความรู้ระดับหนึ่งค่ะ
ใช่แต่เอาเป็นว่ารู้แล้วว่ามีจริง
ค่ะค่ะ
วิหารเดนดาร่ามีจริงไหมทีนี้อยากรู้อีกอยากอยากไปเห็นไอ้ที่เราไปเห็นตอนที่เราอาจารย์ว่าอาจารย์หลับอะแต่ว่าไม่รู้เหมือนกัน
อืมค่ะ
คือไปเห็นแล้วเนี่ยมันมีอย่างนี้จริงไหมที่มันเขียนอยู่ที่กำแพงอย่างเงี้ยตอนนั้นอายุยี่สิบกว่าๆเองก็ไม่คิดนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เลยตั้งใจว่าตั้งจิตว่าถ้ามีจริงขอให้เราได้ไปเห็นสักครั้งหนึ่ง
อืม
ก็ได้เห็นจริงๆ
ค่ะ
เพราะว่าเอ่อมีมีเพื่อนรุ่นน้องเขาทำทัวร์อยู่
อ๋อ อาจารย์ได้ไปเหรอคะ
แล้วคน สิบคนเขาจะให้ไปฟรีคนหนึ่ง พอดีไอ้เจ้าคนที่ไปฟรีวันนั้นเขาอาหารเป็นพิษเข้าโรงพยาบาล
อืม ค่ะ ค่ะ
นะคะ หมอก็ให้พัก ก็พักนานอยู่วันอาทิตย์
ค่ะ
ปรากฏว่าอาจารย์ได้ไป
เหมือนเป็นดวงชะตาว่าอาจารย์จะต้องได้ไป
แล้วอาจารย์จะบอกว่าไม่อายมีตังค์อยู่ห้าร้อยไปถึงอียิปต์
อืม
คือตอนนั้นไปแบบงงมาก แล้วไปก็ใครอยากไปไหนก็ไป
ค่ะ
เพราะเราเราก็ save ตัวเราเองใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ค่าอาหารค่าที่พักเราไม่นั่นอยู่แล้ว
ค่ะ
อยู่ตรงนั้นเลยอยู่ที่เดนดาร่าที่เดียวเธอไปไหนก็ไปเถอะขากลับมารับฉันด้วย
อ๋อ อาจารย์ก็คือแบบอยู่ตรงนั้นเลย จะไปดูให้เห็นกับตาแล้วก็อยู่ตรงนั้นทั้งวันเลย
ใช่ จะไปดูว่ามีจริง คืออยู่แล้วจะได้ดูว่ามันมีจริงไหม คือมันไม่ได้มีกำแพงด้านเดียว
ค่ะ ค่ะ
มันมีเยอะมาก แล้วก็เดินไปดู เขาไม่ให้ถ่ายรูป แต่ที่เราเห็นณสมาธิเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นตัวหนังสือจริง ๆ
ค่ะ
ที่มันเหมือนยังทำเสร็จใหม่ ๆสวย
ค่ะ
แต่ตอนที่เราไปเห็นเนี่ย มันไม่สวยแล้วไง มันเก่าเป็นพันๆปีแล้ว
อืม
มันโดนกระเทาะหายไปหมด
อ๋อแต่คือ เหมือนภาพที่เห็นก่อนที่จะไปสถานที่จริงเนี่ยใหม่ๆเลย
ใช่
อ๋อ
เหมือนแบบยังสวยยังสีอะไรเพิ่งเสร็จใหม่อย่างเงี้ยนะคะสีทองก็เป็นทองเลยอย่างเงี้ย
ค่ะ แล้วก็มาในในปีนั้นวันนั้นที่มีโอกาสได้ไปเนี่ยคือผ่านมาหลายพันปีละเป็นเรื่องที่แบบว่าวันนั้นเห็นแล้วตกใจไหมคะอาจารย์
ใช่มันก็เป็นกระเทาะหลุดหายหมด ก็ตกใจแต่ภาพมันซ้อน เวลาที่เรามองแล้วตรงนี้ใช่ไหม เรานึกกันนะว่า เอ๊ะ ตรงนี้ใช่ไหมนะ เขาก็ซ้อนขึ้นมาว่า เออ กำแพงด้านนี้คืออันนี้
ค่ะ
กำแพงด้านนี้คืออันนี้ก็ซ้อนขึ้นมา
อืม
แต่ถามว่าทุกวันนี้เอาภาษาอียิปต์ให้อ่านได้ไหม อ่านไม่ได้นะ
ค่ะ
คือมัน มันได้นะเวลานั้น แล้วพอจบ
ค่ะ
จบตำราเล่มนี้ปุ๊บเนี่ย อาจารย์จำไม่ได้สักตัวเลย นอกจากเทพที่มีอยู่ห้าองค์
อ๋อ ค่ะคือนอกเหนือจากเอ่อเรื่องของศาสตร์ฮัจญัตที่มีอย่างทั่วโลกที่เขามีคัมภีร์ให้ศึกษาต่างๆเนี่ยอาจารย์ก็ได้ศึกษาด้วยตัวเองด้วย
อือฮึ ใช่
จริงๆแล้วคือด้วยตัวเองเป็นส่วนใหญ่
ใช่
นะคะจากที่ได้ไปเห็นมา
อาจารย์ถึงบอกว่าคัมภีร์นี้ถ้าบอกว่าคุณไปเรียนกับคนอื่นนะคะ ไม่ใช่แล้ว เพราะอาจารย์สอนอยู่คนเดียว
ก็
จะมี
ค่ะ
จะมี
เป็นหนึ่งเดียว
ใช่ จะมีที่อาจารย์อนุญาตให้สอนอาจารย์จะให้เป็นลายลักษณ์อักษร เพราะอาจารย์กลัวว่าจะเอาตำราไปเขียนอะไรเลอะเทอะ
อืม
แล้วมันจะเป็นตำราเล่มใหม่ ซึ่งมัน มันไม่ใช่ตรงนี้
ค่ะ
ซึ่งท่านอนุญาตให้เรามา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่จะเรียนเนี่ย เรียนจากอาจารย์เท่านั้น แล้วจะมีอาจารย์อีกสองท่านที่อาจารย์อนุญาตนอกนั้นไม่มีแล้ว
ค่ะ อืมเรียกได้ว่าเป็นต้นกำเนิดของคัมภีร์ฮัจญัตในประเทศไทยเพียงท่านเดียว
ทั่วโลกค่ะ
ทั่วโลก
อาจารย์จดลิขสิทธิ์ไว้
อืมนะคะไม่ใช่แค่ในประเทศไทยนะคะที่อาจารย์มีเปิดสอนต้องบอกว่าทั่วโลกเลยนะคะสำหรับคัมภีร์
ยุโรปอาจารย์ลูกศิษย์เยอะนะคะ
อืม
ลูกศิษย์ที่ยุโรปกับอเมริกาเยอะ
ค่ะ ก็มาศึกษาเล่าเรียนกับอาจารย์
ใช่
คือต้องบอกว่าคัมภีร์ฮัจญัตเนี่ยนะคะเป็นคัมภีร์ที่ช่วยเหลือคนได้หรือเปล่าคะอาจารย์คะ
ใช่ใช่
แก้ทุกข์อะไรแบบนี้
อาจารย์ไม่ได้รับแก้นะ แต่ว่ามันแก้ไขในดวงของเขาเอ่อ
เหมือนมีคำ ค่ะ
ดวงเขาเป็นยังไงมาแล้วแก้ให้ถูกจุด
เหมือนเขามีทุกข์ในใจ
ใช่ เช่นว่าคุณปวดหัว แล้วอาจจะต้องไปควานหาคุณปวด ปวดเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะเนื้องอก
ค่ะ
หรือเป็นไมเกรน หรือเป็นความดัน อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อาจารย์จะเป็นคนบอกคุณว่าคุณเป็นอย่างนี้นะ แล้วคุณจะต้องไปกินยาแบบนี้แบบนี้ คุณจะได้หาย
อ๋อแนะนำวิธีแก้ไข
ใช
นะคะเหมือนกับการแก้ทุกข์นะคะคลายทุกข์ให้กับทุกคนที่มีทุกข์นั่นเองอะนะคะด้วยคัมภีร์ฮัจญัตของอาจารย์นะคะหนึ่งเดียวในโลกต้องบอกแบบนี้นะคะแล้วก็การทำนายของอาจารย์เนี่ยนะคะบอกถึงกรรมนะคะอดีตปัจจุบันก็ได้ด้วยรวมไปถึงอนาคตที่กำลังจะมาถึงที่จะทำให้เราเนี่ยนะคะวางแผนการรับมือกับชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นบางคนไม่ทราบว่าในอนาคตจะเกิดเรื่องดีหรือเรื่องร้ายอะไรแต่คัมภีร์นี้บอกได้
่ คลายทุกข์ให้ใช่ใช่ ค่ะ ใช่ อืม ค่ะ บอกได้
อื
นะคะ
มนะคะ
แล้วก็คัมภีร์นี้สามารถดูได้ทุกวัน
ดูได้ทุกวัน
ดูได้ทุกวันเพราะว่าอาจารย์เคยถามท่านท่านบอกว่าวันนี้เธอปวดหัวพรุ่งนี้เธออาจจะปวดท้อง
คือ ค่ะ อ๋อ ก็อาจจะมีอะไรเปลี่ยน
มันต้องเป็นคนละเรื่องกันแต่ไม่ใช่ถามเรื่องเดิมซ้ำๆๆๆนะไม่ใช่คือต้องเป็นคนละเรื่องกัน
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ คือบางทีเราอาจจะได้ยินเรื่องของศาสตร์การทำนายหลากหลายเนี่ยนะคะเกี่ยวกับเรื่องโหราศาสตร์ต่างๆทั่วโลกเนี่ยนะคะ
อืม
อาจจะมีกำหนดในการรับคำทำนายอย่างเช่นอาทิตย์เดือนหรือกี่เดือนคือต้องเว้น
ใช่ อ่าสามเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยคัมภีร์ฮัจญัตเนี่ยเป็นในส่วนของเรื่องของการช่วยเหลือแล้วก็แก้ไขนะคะ สามารถแก้ไขได้ในแต่ละเรื่อง และก็ทุกวันสามารถทำได้
ใช่
นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ค่ะนะคะ อาจารย์เนี่ยนะคะเป็นหนึ่งเดียวนะคะสำหรับเรื่องของคัมภีร์ฮัจญัตทั่วโลกนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะในเรื่องของการทำนายแบบส่วนตัวกับอาจารย์นะคะ ถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านไหนสนใจนะคะทำนายด้วยคัมภีร์ฮัจญัตต้องโทรจองคิวก่อนนะคะ กับหมายเลขโทรศัพท์นะคะที่สามารถติดต่ออาจารย์ได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นให้ที่หน้าจอค่ะ และเดี๋ยวช่วงหน้านะคะคุณผู้ชมค่ะเราจะกลับมาทำความรู้จักกับคัมภีร์ฮัจญัตรวมไปถึงความแตกต่างกับศาสตร์อื่นๆกันมากยิ่งขึ้น ก่อนจะไปพักค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงนี้นะคะต้องบอกถึงผู้สนับสนุนใจดีของเรานิดนึงนะคะ เอส เค เอส Capsule Detox นะคะผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดลำไส้เพื่อสุขภาพที่ดีและผิวพรรณที่สดใสด้วยนะคะ ประจำเดือนนี้ก็มีโปรโมชั่นมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยค่ะ สองกล่องนะคะซื้อได้ในราคาเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาท และก็จะได้รับตัวแถมไปเลยนะคะฟรีมูลค่า หนึ่ง กล่อง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ใครที่อยากจะมีสุขภาพดีโทรด่วนเลย ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สี่ สี่ ห้า หก ห้า สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สี่ สี่ แปด ห้า แปด ห้า นะคะ และอีกหนึ่งสินค้าเพื่อสุขภาพเช่นเดียวกันค่ะ ใครที่รักสุขภาพต้องมีติดบ้านไว้เลยนะคะ กับ วอร่า โนวัสแอร์ นะคะ เดือนนี้ราคาอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และยังคงมีตัวแถมอีกเช่นเคยค่ะ มูลค่าถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะ สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจนะคะ เราก็มีสิทธิพิเศษดีๆมาฝากกันด้วย ผ่อนกันแบบสบายกระเป๋านะคะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนค่ะ โทรได้เลยนะคะ ใครที่อยากจะมีสุขภาพที่ดีค่ะ สำหรับช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่เดียวค่ะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน
ยิ่งเดินยิ่งดี โครงการเดินหมื่นเก้าสองเท้าพิชิตโรค สิบเก้า เมษายนนี้ พร้อมกันทั่วทั้งกรุงเทพ รายละเอียดที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอช พลัส ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช วอล์ก หนึ่งหมื่น สเต็ปส์
เปิดมิติใหม่แห่งการดูแลสุขภาพ ด้วยเครื่องดื่มสมุนไพรมะเขือพวงสกัดตราพีระมิด ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพที่ผลิตขึ้นจากนวัตกรรมคลื่นพลังชีวภาพฮาโด เทคโนโลยีการผลิตที่ปลอดภัยและทันสมัยที่สุด จากสถาบัน Institute for Healthcare Improvement ประเทศญี่ปุ่น พิถีพิถันตั้งแต่เริ่มต้นการคัดสรรสุดยอดวัตถุดิบชั้นดี จากแหล่งเกษตรกรรมธรรมชาติบนเทือกเขาสูง ตอบโจทย์ผู้ป่วยเป็นโรคเบาหวาน ด้วยเครื่องดื่มสมุนไพรมะเขือพวงสกัดตราพีระมิดเพียงวันละหนึ่งซอง ชงง่ายหนึ่งซองชงได้ครั้งละ สามถึงสี่ ถ้วย รสชาติดี กลิ่นหอม ไม่มีคาเฟอีน เพียงผสมน้ำร้อนไม่ต้องปรุงเพิ่ม ดื่มก่อนอาหารหรือจิบได้ทั้งวัน เครื่องดื่มสมุนไพรมะเขือพวงสกัดตราพีระมิด ยิ่งดื่มทุกวัน ยิ่งดีต่อสุขภาพ พิเศษสำหรับผู้สนใจเครื่องดื่มสมุนไพรมะเขือพวงสกัดตราพีระมิด โปรโมชั่นพิเศษวันนี้ ปกติกล่องละ หกร้อยห้าสิบ บาท ซื้อ สาม กล่องวันนี้ลดทันทีเหลือเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้น สนใจติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด แปด สอง ห้า เก้า สาม สาม ถึง สามห้า ศูนย์ สอง ห้า ห้า สี่ หนึ่ง เจ็ด แปด แปด
ปัญหาการงาน ปัญหาสุขภาพ ปัญหาความรัก ปัญหาโชคลาภ ค้นหาคำตอบกับอาจารย์จุฑามาศ ณ สงขลา ด้วยพลังหินสีชี้ชะตา ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กับคอร์สเรียนทำนายดวงด้วยพลังหิน ณ อาคาร โอ ซี เอ็ม ซอยวิภาวดี หกสิบหก ลงทะเบียน ห้าพัน บาท สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ ศูนย์ หก หก สี่ สี่
ในตำนานแห่งอียิปต์โบราณเล่าว่า มีศาสตร์การทำนายดวงอยู่ศาสตร์หนึ่งจากไพ่ถูกประยุกต์เข้ากับเลขเจ็ดตัวเก้าฐาน เกิดเป็นคัมภีร์พยากรณ์ไพ่ฮัทจัต ซึ่งเป็นศาสตร์พยากรณ์อันเร้นลับ ที่ไม่ต้องใช้การคำนวณจากวันเดือนปีเกิด หนึ่งเดียวในประเทศไทยกับอาจารย์เป็นหนึ่งกฤษรวี ผู้เผยแพร่วิชาคัมภีร์โบราณแห่งศาสตร์การพยากรณ์ จากการศึกษาค้นคว้ากว่า ยี่สิบ ปี หาคำตอบได้ในรายการ The Secret ทุกวันพฤหัสบดี เวลา สิบสี่นาฬิกาห้านาทีถึง สิบห้านาฬิกาสิบห้านาที
สนับสนุนโดย Fresh Air Surround สุดยอดนวัตกรรมจากองค์การนาซากำจัดเชื้อโรคและเชื้อราในอากาศได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
สบายท้องสะอาดลำไส้ใช้ เอส เค เอส Capsule Detox ทุกวันก่อนนอน
ไพ่ฮัจจัดเป็นศาสตร์พยากรณ์อันเร้นลับที่ไม่ต้องคำนวณจากวันเดือนปีเกิด ก็สามารถทำนายออกมาได้อย่างแม่นยำ ซึ่งคัมภีร์แต่ละใบแต่ละตำแหน่งนั้น เป็นการบ่งบอกถึงอดีต ปัจจุบันและอนาคต ซึ่งการพยากรณ์ด้วยไพ่ฮัจจัดได้ถูกนำมาประยุกต์ให้เข้ากับศาสตร์การพยากรณ์ของไทย ทำให้ผลใกล้เคียงกันกับความจริง และเกิดความแม่นยำสูงสุด ไพ่ฮัจจัดร่วมไขปริศนาแห่งคำทำนาย กับอาจารย์เป็นหนึ่งกิสรวี ได้ที่นี่ที่เดียวในรายการ The Secret
เข้าสู่ช่วงที่สองนะคะกับช่วงเจาะประเด็นดวงค่ะ สำหรับช่วงนี้นะคะเราจะมาเจาะลึกนะคะกับประเด็นที่เราเปิดแล้วก็ทำความรู้จักกับคัมภีร์ไพ่ฮัจจัดกันไปแล้วคัมภีร์ฮัจจัดนะคะอย่างที่อาจารย์เป็นหนึ่งบอกนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะเป็นศาสตร์ที่มีที่อียิปต์มาอย่างยาวนานแต่ว่าอาจารย์เป็นหนึ่งเป็นท่านเดียวในทั่วโลกนะคะที่มีการศึกษาคัมภีร์นี้เพื่อที่จะช่วยเหลือบุคคลที่อาจจะเป็นทุกข์ในเรื่องของจิตใจนั่นเองนะคะให้สามารถหาคำตอบให้กับชีวิตได้นะคะทีนี้ค่ะช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมเราจะมาทำความรู้จักกันมากยิ่งขึ้นว่าจริงๆแล้วในคัมภีร์ฮัจจัดเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะอย่างเช่นที่อยู่ตรงนี้นะคะเป็นองค์เทพใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ องค์เทพทั้งหมดนะคะ
ที่อยู่ในคัมภีร์ใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะ
มีทั้งเป็นชื่อเรียกคัมภีร์
ค่ะ
นะคะ เชิญพระนามท่านมาเป็นชื่อเรียกอย่างเช่น เทพีมาฮัต
ค่ะ
เทพีมาฮัตนี่เป็นมเหสีของเทพอนุบิส รู้จักเทพอนุบิสไหม
เทพมนูบิส
คนไทยส่วนมากจะรู้จักเทพอนุบิสนะคะ
ค่ะ
ก็คือองค์นี้ค่ะ
อ๋อค่ะ
เทพอนุบิสหน้าตาจะเหมือนกับหมาหมาในเขาเรียกหมาในนะคะ
ค่ะ
เป็นเทพที่เอ่อเป็นคนที่ทำมัมมี่
ค่ะ อ๋อ ใช่
นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่เพราะฉะนั้นเกี่ยวกับพิธีศพ
ค่ะ
คนจะกลัวมากกับเทพอนุบิส เพราะถ้าเทพอนุบิสไม่ทำให้คุณเป็นมัมมี่ไม่ได้
ค่ะ
คุณก็จะไม่มีสิทธิ์ได้ไปเกิดใหม่
อืม ค่ะ
นะคะ เทพีมาฮัตเป็นเทพีแห่งความยุติธรรม
นี่นะคะ
ค่ะ เป็นผู้ที่ช่างขนนก เพราะฉะนั้นมงกุฎของท่านจึงเป็นขนนกนะคะ
ค่ะ
เป็นรูปขนนกนะบางทีก็จะเป็นขนนกยาวๆ
ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของ ค่ะ
อ่า เกี่ยวกับความยุติธรรมขนนกอันนี้เขาจะเอาไปชั่งกับหัวใจ
ความยุติธรรม ค่ะ
นะคะ จะมี เอ่อ จะมีตาชั่งสองข้าง ข้างหนึ่งวางหัวใจของคนตาย อีกข้างหนึ่งวางขนนก
ค่ะ ค่ะ
ชั่งว่าความดีกับความชั่วเปรียบเสมือนความดีความชั่ว
ค่ะ
ว่าถ้าเท่ากันคุณก็ทำมัมมี่ได้
อ๋อก็คือต้องมีการชั่งความดีก่อนถึงจะเป็นมัมมี่ได้
อืม ใช่ใช่ ใช่ เขาจะต้องถาม ถามคนสนิทญาติพี่น้องว่าคนนี้มีความดีอะไร คนนี้มีความไม่ดีอะไร แล้วอียิปต์เนี่ยเขาห้ามโกหก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นศีลห้าของอียิปต์เขามีอย่างชัดเจน
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
มากเลยทีเดียวนะคะ
มากค่ะทุกคน
ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเป็นมัมมี่ได้ใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ไม่ใช่
คือจะต้องคนที่เป็นมีความดีอย่างมากเท่านั้น
ไม่ใช่ค่ะ ความดีกับความชั่วต้องเท่ากันหรือ
ต้องเท่ากันอืม
หรือความดีมากกว่า ถ้าความดีน้อยกว่าความชั่วเมื่อไหร่ เป็นไม่ได้
อ๋อเพราะฉะนั้น
ไม่มีสิทธิ์ไปเกิดใหม่
อ๋อ ไม่ได้หมายความว่าจะต้องไม่มีความชั่วเลย
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะคะ
ทุกคนมีความชั่ว
ค่ะ
นะคะ ฟาโรห์ก็ประหารคนเยอะเหมือนกัน แต่ว่าประหารเขาเพราะอะไร
ค่ะ อื
ถูกหรือผิด
ม
อ่า
ค่ะ ต้อง ก็เลยต้องมาชั่งกันก่อนนะคะ
ใช่ ต้องมาชั่ง
นะคะ นอกจากองค์เทพ
อันนี้คือเทพีมาฮัตนะคะ
ค่ะ
เทพีมาฮัตเนี่ยเป็นชื่อของตำราส่วนหนึ่งของคัมภีร์ฮัจจัต
ค่ะ
เพราะว่าคัมภีร์มาฮัตเนี่ยจะใช้บอกอนาคต ตั้งแต่คุณถามณเวลานี้
ค่ะ
ไปจนกระทั่งไม่เกิน สามสิบ วัน เช่นสมมติพอดูปุ๊บอาจารย์จะบอกว่า
อ๋อ
เออระวังเรื่องอุบัติเหตุทางรถนะคะ
ค่ะ
หรือคุณจะเสียเงินเกี่ยวกับรถนะคะ
อืม
ปุ๊บ
ค่ะ
อาจจะออกจากอาจารย์ไปแวะเซเว่นใครมาเฉี่ยวรถเราก็ได้
อืม ก็คือจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดแบบรวดเร็วในระยะเวลาที่สั้นๆ
คือเร็วมาก ใช่มันจะเกิดทันที ใช่
ค่ะ
หรือว่าคนนี้หายไปสามปีแล้ว อาจารย์บอกเดี๋ยวเขากลับมาวันนั้นวันนั้น
อ๋อ
กลับจริงๆ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือบอกได้ในระยะเวลาอันสั้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีคำถามอะไรที่ติดอยู่ในใจเนี่ย
ใช่
คัมภีร์ฮัจจัตช่วยได้แน่นอนนะคะ
ถามมาเลยค่ะ
แหมวันนี้ก็อยากจะให้ส่ง เอส เอ็ม เอส กันเข้ามาเยอะๆนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่มีปัญหาติดค้างอยู่ในใจนะคะ
ค่ะ
พิมพ์คำถามของคุณให้ละเอียดเจาะจงให้ละเอียดนะคะและส่งมาเลยนะคะเดี๋ยวช่วงท้ายรายการอาจารย์ตอบให้แน่นอนนะคะเดี๋ยวย้ำหมายเลขกันนิดนึงสำหรับ เอส เอ็ม เอส สี่หกสี่สองเจ็ดแปดเจ็ด นะคะส่งกันเข้ามาเยอะๆค่ะนะคะนอกจากองค์เทพนะคะด้านบนนะคะเกี่ยวกับเรื่องของความยุติธรรมนะคะและองค์เทพนี้เกี่ยวกับ
ค่ะ ค่ะ อ่าทีนี้องค์กลางนี้นะคะเทพราเทพราเนี่ยจะมีเศียรเป็นนกเหยี่ยว
ค่ะ อืม
นะคะอันนี้อันนี้ท่านจะเคลือบทองของของอาจารย์ดูที่นี่ก็ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ เหมือนที่อาจารย์สวมใส่เป็นสร้อย
อันนี้ก็เทพราเหมือนกันนะคะแต่เป็นอีกเรียกว่าอีกภาคหนึ่งของท่านดีกว่านะคะถ้าภาคเหาะเหินเดินอากาศเนี่ยอันนี้
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะจริงๆแล้วอาจารย์สวมใส่เพื่อที่จะช่วยปกปักรักษาคุ้มครองได้หรือเปล่าคะอาจารย์คะ
นะคะ คือเป็นพลังของเราดีกว่า
อืม
ต้องเรียกอย่างนั้นดีกว่านะคะ
ค่ะ
อ่าอันนี้เทพรานะคะใครที่จะเอ่ออันนี้ก็เทพราเดี๋ยวอาจารย์จะให้ดู
ค่ะ
อันนี้ อันนี้ก็เทพรา
ค่ะ
นะคะเทพรามีไว้ทำไมเอ่อถ้าเผื่อว่าเราจะต้องการความเจริญรุ่งเรืองโชคลาภ
ค่ะ
นะคะ เอ่ออยากร่ำรวยอยากทำธุรกิจประสบความสำเร็จเขาบอกให้บูชาเทพรา
ค่ะอ๋อ
เพราะเทพราเป็นเทพแห่งสุริยเทพ
ค่ะ
นะคะท่านก็จะสร้างความร่ำรวยให้เราโชคลาภให้เราค่ะ
โอ้โฮค่ะ เราก็สามารถบูชาได้ด้วยนะคะให้ความร่ำรวยโชคลาภ
ค่ะ ใช่บูชาได้นะคะอันนี้เป็นเทพทุกองค์ค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
อ่ะต่อไป
นี่ค่ะ
นะคะอันนี้เป็นเทพทอส
ค่ะ
เทพทอสนี่เป็นนกกระสาหน้าเป็นนกกระสานะคะตัวเป็นคนแต่ดูอย่างนี้จะเห็นง่ายชัดนะคะเทพทอสเนี่ย
ค่ะ อืมค่ะ
เป็นเทพแห่งวิชาการถ้าถ้าเทียบแบบที่คนไทยรู้จักเปรียบเสมือนปู่ฤาษี
ค่ะ อ๋อ
คือรู้ทุกอย่าง
รู้ทุกอย่าง
นะคะแล้วท่านก็ไม่เอาอำนาจ
เรื่อง